ความเคลื่อนไหวของการเป็นเจ้าภาพ การจัดมหกรรม การแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ซึ่งไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับ กำหนดวันไว้แล้วคือวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม ปีนี้ครับ 2568 3 จังหวัดนะครับที่จะเป็นเจ้าภาพร่วม ก็มีกรุงเทพมหานครนะฮะชลบุรี สงขลา แล้วเผลอๆจะมีเชียงใหม่ด้วยนะ อาจจะเป็น 4 จังหวัดนะครับ ตอนนี้ ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยคือดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ก็ มีการนำเสนอแนวความคิดนะครับ ที่จะจัดพิธีเปิดการแข่งขันที่ท้องสนามหลวง ก็ถือว่าจะเพื่อให้สื่อความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำหนังสือถึงผู้ว่า กรุงเทพมหานคร ก็เห็นชอบโดยคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับว่า การจัดอย่างนี้ก็เหมือนกับที่ปารีสอ่ะ เขาก็เปิดที่แม่น้ำแซนใช่ไหมแล้วก็ไปที่หอไอเฟลนะไม่ได้เกี่ยวกับสนามเลยนะครับ ก็จะมีการพูดคุยกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่ง เมื่อเร็วๆเนี่ยก็มีการแข่งขัน แบงคอกมาราธอนนะโดยเอาคิปโชเก้ตำนานนักวิ่งมาราธอนเนี่ยมาวิ่งด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นอีเวนต์สำคัญของโลกเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ ทั่วโลกได้รู้จักเพราะฉะนั้นในการเปิดการแข่งขันซีเกมเนี่ย ก็จะใช้ชื่อว่า Green ซีเกมหรือซีเกมสีเขียว ก็จะมองในแง่ของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆสิ่งนะครับเพราะว่าท้องสนามหลวงนะด้านหลังก็เป็นพระบรมมหาราชวังใช่ไหม แล้วก็โอ้โห เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีการ เห็นชอบกันหลายฝ่ายนะครับแล้วก็จะทำหนังสือขอไปยังกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ แหม โอลิมปิกก็จัดได้แล้วทำไมไทยเราจะจัดไม่ได้แล้วท้องสนามหลวงเนี่ยแหมมันมีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยโอ้โห background นี่เป็น พระบรมมหาราชวังซึ่งสวยงามมากๆเลยเห็นด้วยครับ